สวัสดีครับ ครับก็ มาถึงแล้วที่วัดหนองไผ่นะครับอำเภอเมือง จังหวัดโคราชครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมง
ไม่ที่หมอไปสั่ง
นะครับ
ไฟเสีย
ก็
ยังทำไปเลยดิ
เดินทางกันมาสองร้อยโลนะครับ จากเมื่อคืนจาก
บอกไว้แล้วแล้วขนาดไหนมันมา
เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะครับ นี่ครับทีมงานเราก็ ก็ถือว่างานที่สอง งานที่สองก็ถือว่า ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่งตั้งเวทีในช่วงประมาณบ่ายสามครับ เริ่มบ่ายสาม สามสี่ห้าหกสี่ชั่วโมงได้ประมาณนี้ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นนะครับ ก็ดีขึ้นพี่ๆก็ร่วมไม้ร่วมมือซอยกันนะครับหลายๆไฟนะครับต่อหลายๆไฟก็ซอยกันไปนะครับ ก็งานที่สามงานที่สี่งานที่ห้าก็น่าจะโอเคขึ้นแหละ ไม่เกินเดือนนี้หรอก <laughs> ไม่เกินเดือนนี้หรอกก็สมังแล้วนะครับ ก็ถือว่าพี่ๆทุกคนใจสู้ก็พอนะครับ ก็ทุกคนก็ถือว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับมือขึ้นกับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สอดแจงจางปังพี่น้องก็เต้นเต็มสนามนะครับหนาดฝนตกเนาะฝนตก
พี่น้องเต้นจะโชว์เนาะเมื่อคืนน่ะ
เต้นแม่นครับ เต้นจะโชว์เลย
ยังเสียงดังดีบ่
<laughs>
พิจารณาด้วยเนี่ยว่าไปอย่างปกตินี่กูเด้ช่วง
เจ็บท้อง
พอโจอุงอิงกูเด้ดึกๆกูเด้
แม่นครับ
ค่อยยีลูกไอ้โจนายโจออกขึ้นมาเนี่ยค่อยมาเอ้าเอ้าค่อยอันนั้นอันนี้คนค่อยลุก
จังที่ลูก อ่า จังมีเอ็นแน่มีไอ้มีเอเนจีแน่ครับ
แมนมีเอนเตอร์เทนแมนอันนี้
เต้นตั้งแต่โชว์ครับ เต้นตั้งแต่เพลงโชว์
เพิ่มเพิ่มเพิ่มโอ้แต่ว่านั่งอยู่นั่นหูดับเลย
แน่น
กางเกงผู้จัดการไหม
อัน
หายใจบ่อิ่มไหม
หันใจบ่อิ่ม
ม
เอาบ่อีหลี
ี
คือมือขึ้นนี่ครับหันใจบ่อิ่มอีหลีคือหมายความว่า
สังกะรีวัดมาแล้วไหมโอ
นะครับก็ด้วย
้
แล้ว
แก้หน่อยไหม
เนี่ยต้องถามผู้จัดการครับ
เว้ย
สาวน้อยลำเพลิน
เจ้าละ
แปง
บอบอพื้นเครื่องเสียงมือขึ้น
เสียงเบียดมันดังแห้งผลบ่มวนไอ้ตีบ่
เอากับมันถือใจคนเบิ่งแหม
ออกมาครับแรกที่เราคือมันดังแห้งหมด
บ่ มันบ่สดมันไปแต่ว่ามันบ่กลมกล่อมมันมัน
เออ
โคตรนะ
แม่นบ่
เมื่อเป็นจะอยู่
เอาบ่เสียทอบโทรมาบอก
มันมันจะอยู่ แม่นบ่
เออเสียทอบโทรมา
เออมันแห้งโพด
คืออย่างเงินดีเบิดละแต่ว่าเสียงเบียดมันดังแห้งโพด
รถจังเบ็ดลงพอดี
เออก็ลดเสียงเบียดลงเนี่ย
เออเอารถเสียงเบียดเอามือนี่เอามือนี่เขาสิ
เขาอย่าเปิดเอากล้าม
เออ
มือนี่เขาเสียแบบเนียนๆเบิ่งเอามือนี่เนียนๆเนาะเอามือนี่มือนี่
แม่
ป๊อดกับอีหลีจนหูอื้อเด้
แบบเนียนๆ
บอกนะบอกว่า
ตอนไปยืน
ไปใช้ยาภูมิเนาะ
ตอนไปยืนเพียงแหลกอีหลีหูหูอื้ออัดโถอัดโถอีหลีเด้
อาจารย์สร้างสร้างมั่งเปิดเป็นแห้งกันมา
โอ
อืม้
ไปใช้ยาภูมิเนี่ยแรงเกียนเสียงเนี่ย
คำสั่งนะ
น้ำบ่อาบแต่มันขึ้นแม่จังในจังกามายืนกินน้ำมู
อาบแล้ว อาบแล้ว
ขึ้นไปหมุนนอนอยู่ข้างพระคุณแม่ปะไหน
เอาลอง เอาลองความแรง
ฤาษีน้อยก็พา
นะครับ
เออ
เพราะว่า ฤดูกาลที่ผ่านมาพี่น้องว่ามาหลายว่าเครื่องเสียงสาวน้อยบ่ดังเขาว่า เขาว่ามาหลาย
ท่านอยู่ดอกนี่ไอ้นนท์
เออ
คือยุ่นแบบนี้
เขาก็เลย
ท่านบ่
ไอ้ไอ้
เขาก็เลย
เสียงซุ้มเสียงดีเสียงไปตั้งเวทีไปตั้งนั่งร้านนะ
ลองความดังมึง นะครับนี่แหละผมก็เลยบอกว่าความดังมันสิหดหายใน
ไอ้ขึ้นได้สองแผงค่อยได้ตั้งกอง
มันสิหาย
อันนี้เนี่ย
ในเรื่องการฟังสบาย นะครับถ้าเราเปิดดังจริงๆนะครับแต่ว่าถามว่ามันมวนมันมวนครับคนเต้นแบบ อันนี้เลยคนเต้น กันตลอดอะพวก
เจ้าของงานเขาจะ
อ่าพี่ๆที่เขา มามวนมาเต้นอ่ะมันมันเล่าใจเออมันสั่งตึงตึงมันต่ำเลยอยู่ตลอดนะ นะครับแต่ถ้าผู้เฒ่าผู้โอหรือผู้ยังคุณนั่งฟังถามว่ามันนั่งฟังได้ไหมนั่งฟังได้ก็นั่งฟังได้แต่มันก็สิขนาดเขานั่งอยู่หันมีเขาก็ยังหายใจบ่อิ่ม
เดี๋ยวไปขอร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
นะครับมันก็สิ
อีปัด ให้ไปใส่
กระแทกเนี่ย นะครับ แล้วทำไมไม่ทำกระแทกแบบนุ่มๆ
แล้วก็ผมอีกหน่อยนึงกันปะ
เนี่ย ก็ว่าไปอีกแล้วคุณ
กระแทกแบบไหน
แล้วก็ผมอีกหน่อยนึง
เออ
ขั้นกระแทกมันสิหนุ่มอยู่สิเด้อ
เอาอีหลีตรงนี้พวกพี่ๆเขาพิมพ์มาแล้วทำไมไม่ทำกระแทกแบบนุ่มๆ
ขั้นว่ากระแทกมันก็บ่นุ่มแล้วเนี่ย
คือมันต้องได้อย่างหนึ่งมันก็ต้องเสียอย่างหนึ่งไปนะครับเอ้ยมันลมทับเจ้าของนะ
เตาเตาเตา ล้มทับนะลูก
เปิดเบาๆแต่ดังๆได้ปะ
เออนั่นแหละเห็นเนาะ แห้งๆมวนๆได้อันนี้เฮ็ดได้อยู่
เปิดค่อยๆได้ว่าเอาดังๆ
เออ
กระแทกนุ่มๆมาดิ
เนี่ยครับ เอาวิลีครับเดี๋ยวกับพี่ภูเมียนเลยขอกระแทกแบบนุ่มๆเออ
วันจะเสียบไปเด้ออย่าเห็นมันเกินไปหลายยังอะไร
เนี่ยมันเกินไป
กระแทกนุ่มๆมาดิ
เราก็ยันเขาเอาเครื่องเสียงไม่เปิดซ้ำนี่บ่เขาอีว่า
เออมันเหมือนงานประชัน
กระจักหลากัน
มันจะไปพองานประชันลูกเห็นดอกลำโพงลูกพี่ขาดีหกดอกมาไหวได้คือมืออยู่ในวัดนคร
อ๋ออันนั้นเครื่องเขามันสมบูรณ์สมบัติแล้ว เออก็คือมันเล่งบ่ขืนแล้วมันก็เลยเออมันเบิดอายุไขอันนี้เปิดมองเล่นบ้านชัยภูมิพร้อมเนาะเดี๋ยวเขาโอ้ยเครื่องไม่เปิดซ้ำนี่บ่เขาสิว่า
อายุไขของมัน กำลังเคียงเสียงความเนาะ
เออ
เอาไอ้นุ่นแบบนี้เขามีขายวะนี่
ยึดระวังนะ
บ่อึดครับ อันนี้เฮ็ดเอาเลยนี่
เป็นมิเนียมกับนี้ เสื้อสแตนเลส
ซื้อมาเห็นแล้วนางเดี๋ยว
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ครับมื้อนี้ท่านแน่นอนครับแสดงสามทุ่มตรงนะครับ เยี่ยม
กระเลียดไปกันได้ดอกว่ายังไง
มันจะไปเรียนได้ยัง
ผู้จัดการก็ใจดีนะผู้จัดการพวกนี้ นะครับก็
ยันเสียร้อนเป็นห่วงเสียร้อนยันเขาได้แล้ว
เอามาถามความรู้สึกไอ้ที่ครับ
อยู่แต่นั่น
เป็นไงครับไอ้ที่เมื่อคืนงานแรกเข้า
โอ้กดดันครับเมื่อคืนนี้
เออ
กดดันแล้วสักกระเทยมาเปิดนมใส่อยู่หนาไหม
โอ้โอ้ย
โอ้ยทั้งเขาไปนันเทียนอยู่รอขังมิกเว้ย
เนี่ยครับ
เห็นคลิปเดียว
นี่เนี่ยเนี่ย
เอาเขาเปิดนุ่มเลยบอก
ว่าเปิดที่เราเปิดฮือบัวลงที่จานดีวะ ทั้งหมุนหมุนอยู่ที่ละ ไอ้แต่จานพี่
เอาไปในงานแรกไอ้ที่เอา
อ่าตื่นเต้นครับตื่นเต้นแต่แรกครับ
อ่า
ตื่นเต้น
กับสถานการณ์ก็หลายอย่างเนาะ
แม่นครับ
มันกับบอลอันนี้มื้อนี้น่าจะพร้อมละ
มันก็ ครับ
มื้อนี้น่าจะ บ่มีปัญหาอีหยังครับเพราะทุกอย่างก็แก้ไขทำการแก้ไข
แม่นครับ
นะครับก็เอาให้กำลังใจพี่ที่
ก็ดีครับบ่บ่ดีบ่ดีก็คืออ่าน้องน้องก็วางระบบมาดีทุกคนก็ช่วยกันเต็มที่ครับ
ครับ ครับ
ก็เลยมันมันก็เลยรู้สึกว่างานก็เลยแบบ อ่าไปเดินทางไป เดินทางที่ที่เอ่อ
ไม่ไม่ร้อยกว่า
ดี
ไม่นะครับตอนนี้เวลาเดี๋ยวต่อให้มือนี้ ของหยังของชั่วหรือเส้นอ่าพี่ที่บอก ให้กำลังใจพี่ที่ ฝากพี่พี่
ครับก
เดี๋ยวจะเข้า
็ ก็ ก็บ่มีหยังหลายครับก็คือ ทุกอย่าง
ห้องกันจืน
ทุก ทุกอย่างมันก็ต้องมี มีอุปสรรคครับแต่ว่าเราก็ค่อยๆช่วยกันแก้ไปเรื่อยๆครับ
ครับอ่า บด
เพราะว่า
นั่นแหละพี่น้องบ่ต้องห่วง
แม่นครับ
เออพี่น้องบ่ต้องห่วง
อ่าตราบใดที่ยังมีมอดอยู่ครับผมก็อยู่นี่แหละครับ
อยู่หามือ <laughs> นะครับก็ กสิมาแวะเวียนถ้ามือใดเขาเล่นใกล้ๆกันผมก็สิส่วนมันเล่นลำเลืองแล้วเนาะลำเลืองแล้ว ผมก็สิ ไกลๆมาเออมาหามายามมาเยี่ยมยาม นะครับก็ โอเค นะครับ ฝากพี่น้องให้กำลังใจ สาวน้อยลำเพลินโชว์ฝากกำลังใจพี่ที่
ครับผม
เห็นมองใดไปเล่นมองใดก็มาแวะเวียน
ครับได้ครับ
เบาเล่นน้ำถามข่าวกันได้
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับ มันจะยังมาเปิดนมให้เราเบิ่ง
ว้าย โอ้เมื่อคืนอีกสองเต้าเต็มๆเลยนะครับ
<laughs>
โอ้ยผมจะโอ้ยวะ
เป่าแรงเขาหน้าโฟกัสกันดิ
พี่ที่มามือแรกก็เจอเลย
เจอ
เออ
แบบโหดเลยครับ
นะครับก็โอเคครับ มาแรงเจอกันแน่นอนที่วัดหนองไผ่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดโคราชจังหวัดนครราชสีมานะครับมื้ออื่นเจอกันที่ ตลาดบ้านเก่าพานทอง
ปากทาง
นะครับ ปากทางบ้านเก่าพานทองชลบุรี นะครับอย่าลืมครับบัตรไลฟ์สดออนไลน์นะครับบัตรราคา บัตรราคา
แปดสิบบาท
บัตรราคา
บัตรราคา ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยแปดสิบแปดบาท
เก้ามือไหม
แปดสิบบาท
อ๋อต่อวันแปดสิบแปด
อ่าต่อวันแปดสิบแปดบาทอ่าถ้าเหมาเก้าวัน
สามวันสองห้าห้า
สามวันสองห้าห้าเก้าวัน
เก้าวันเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถ้าเข้าไปที่ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมถ้าเข้าไปได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับใกล้ถึงมือแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้นะครับกับเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไผมาบ่ได้หรือมาบ่ฮอดบันบันแพงนะครับก็ถ้าเขาไปซื้อบัตรออนไลน์ได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับเปล่าซื้อไปเลยถ้าไปซื้อใกล้เมื่อมันสิอังกัน เออเดี๋ยวแอดมินตอบมาท่านอีกนะครับโอเคครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอน check sound เช็คยังก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปทำงานก่อน นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ